ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของไทยนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าและก่อนหน้านั้น การรักษาสุขภาพ เรื่องสาธารณสุขจะกระจัดกระจาย อยู่ตามหัวเมืองหัวไร่ปลายนากระจัดกระจายมาก แต่แล้วในสมัยรัชกาลที่ห้าก็รวบรวมอำนาจเข้ามาอยู่ที่ส่วนกลาง ขณะนี้เราคิดจะกระจายออกไป ตกลงเรากำลังพัฒนาหรือเรากำลังถอยหลังเข้าคลองครับ
ผมคิดว่ามัน สภาพแวดล้อมมันต่างกัน ในสมัยนั้นเนี่ยเรามี เรามีภัยคุกคามจากต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นนี่ประเทศทำยังไงถึงจะอยู่รอดขณะเดียวกันเรามีกบฏ นะครับกบฏรศหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหม กบฏ ผีบุญนะครับซึ่งมันกระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าความเป็นปึกแผ่น ในการที่จะสู้กับให้ตัวเองอยู่รอดกับการที่ต่างชาติเข้ามารุกรานเนี่ยตอนนั้นเป็นประเด็นสำคัญ ในปัจจุบันนี่นะฮะ อำนาจที่มากับโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเข้าไปถึงในบ้าน
อืม
นะครับ เอ่อเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอำนาจการตลาดนะครับของที่เราซื้อนี่บางทีชาวบ้านนี่เราคิดไม่ถึงว่ามันเข้าไปถึงในหมู่บ้านลึกๆเลยด้วยซ้ำไปนะครับหรืออย่างสมมติอินเทอร์เน็ตนะฮะในครอบครัวที่มีอันจะกินหน่อยอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปถึงในบ้าน
ทีวีดาวเทียมไปถึงห้องนอน
ครับเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าความเข้มแข็งของชุมชนของแต่ละที่เนี่ยมันกลายเป็นจุดที่สำคัญ บริบทตรงนี้มันต่างกับบริบทสมัยนู้น
ครับ
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ย
ครับ
การที่เราบอกว่าเนี่ย เราทำไมไม่รวบเข้ามาเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ฐานอ่อนแอและไม่สามารถจะต่อสู้กระแสต่างๆที่เข้ามา
ว่าพัฒนาหรือถอยหลังครับ
ผมผมเห็นเช่นเดียวกันนะว่าเป็นการพัฒนา เพราะเหตุว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าท่านกำลังถ่ายทอดเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยโดยการสร้างโรงพยาบาลศิริราชก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเป็นการถ่ายทอดเข้ามาผนึกกำลังไว้ในส่วนกลางตามหลักของซุนหมู่ว่าเมื่อกำลังน้อยให้ผนึกไว้ในส่วนกลาง
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อการเวลาผ่านไป การถ่ายทอดเทคโนโลยีดีขึ้นความเจริญ globalization ดีขึ้นเนี่ย
น่าจะกระจาย
การกระจายออกไปเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่ดี
ดร.พิจิตร
คุณครับ
บุคลากรบุคลากรวันนั้นกับบุคลากรวันนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับวันนี้เรามีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรมากกว่าวันนั้น แล้วก็ขีดความสามารถแล้วก็โหมดในการที่จะแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ระหว่างบุคลากรกันเรามีได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นต้องให้เขาตัดสินใจกันเอาเอง
ครับ อาจารย์ไหนครับ
ผมคิดว่าโลกมันทำให้คนมันแตกต่างกันมากขึ้นทุกที่นะครับ มีคน แบ่งเป็นหลายกลุ่ม หลายสถานะ หลายท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนโลกในอดีตโลกในอดีตนี่มันเกือบจะเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เรากระจายอำนาจเนี่ย ก็เป็นเพียงด้านหนึ่งเท่านั้นของการที่ทำให้ โลกเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น จริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยนะครับเราต้องกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจด้วยผมคิดว่างั้นนะครับเศรษฐกิจของชาติไทยเวลานี้เป็นเศรษฐกิจแห่งชาติเป็นตลาดเดียวเท่านั้นคือตลาดแห่งชาตินะครับผมยังคิดเลยว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากเราสามารถทำให้เศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดเนี่ยมีความเป็นเอกเทศอิสระจากกันและกันมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เรามีความหลากหลายแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของแต่ละที่เนี่ยนะครับเป็นไปตามศักยภาพของแต่ละที่ได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เวลานี้ท่านเห็นไหมครับว่าเราไป เที่ยวจังหวัดไหนเนี่ยจะซื้อของที่ระลึกประจำจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันหมดคือกุนเชียงหมูยอหมูแหนมหรือว่าหมูแหนมกุนเชียงหมูยออะไรต่างๆเหล่านั้นมันเป็นไปได้ยังไงครับแต่มันเป็นไปได้ก็เพราะจริงๆแล้วเรามีตลาดเดียวตลาดเดียวคือตลาดแห่งชาติและตลาดอื่นๆเนี่ยเป็นส่วนย่อยที่ไม่มีความหมายเลยนะครับ
อืม
นอกจากนั้นในทางวัฒนธรรมก็เหมือนกันผมคิดว่ามาถึงขั้นที่เราต้องคิดแล้วว่าวัฒนธรรมแห่งชาติเนี่ยอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมเดียวแต่จะเป็นวัฒนธรรมของหลายๆจังหวัดหลายๆภูมิภาคนะครับแล้วมารวมกันเข้าหลวมๆเป็นวัฒนธรรมแห่งชาติ สื่อมวลชนก็เหมือนกันครับเวลานี้เรามีสื่อสื่อประเภทเดียวเท่านั้นคือสื่อแห่งชาติหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวิทยุท้องถิ่นเนี่ยมีก็เหมือนไม่มีเพราะมันรายงานแต่ข่าวกรุงเทพ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ผมอยู่สุพรรณเนี่ยทำไมผมจะต้องไปรู้ว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ทะเลาะกับอาจารย์ สงวนเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ผมน่าจะรู้ว่าถนนหน้าศาลากลางของผมเนี่ยตอนนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยเราจะทำยังไงจะให้หลุมบ่อเนี่ยมันเติมเต็มมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านั้น
อืม